มาแล้วลูกจ้าไม่
มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ใช่ <laughs> สวัสดีคลิปสวัสดีครับ ผมตู่ดวันนะครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับนี่นะครับผม เอ็ม สี่ E N C หกศูนย์สาม รุ่นนี้จะมีความพิเศษจากรุ่นอื่นๆของ E N C ตรงที่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น เอส สาม อ่า เอส สาม หรือบางที่อาจจะเรียกว่า Gen สาม ก็ได้นะครับผม เอส สาม เนี่ยจะมีความพิเศษในเรื่องของ ชุด gearbox ภายในที่มีการอัปเกรด นะครับให้มันเจ๋งขึ้นนะครับผมแข็งแรงขึ้นทนทานขึ้นนะครับผมกินไฟน้อยลงด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงกินไฟน้อยลงแต่ว่าเดี๋ยวดู nameplate ก่อนว่าสำหรับตัว เอส สาม ของ E N C เนี่ยนะครับได้อะไรบ้างอ่าก็จะเป็นนะครับ คิว ดี หนึ่งจุดห้า ก็คือในเรื่องของระบบการเปลี่ยนสปริงนั่นเองนะครับ อัปเกรด by เอส เอช เอส เอส เอช เอส ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำในพวกของแต่งต่างๆ พวกชุดลูกสูบ ชุดเฟือง ชุด hop อะไรต่างๆนะครับผม อ่าว่ามาเลยก็คือ Metal Body นะครับผมเป็น Body โลหะนะครับผม แล้วก็ยิงลายนะครับ marking ล่องลึกมานะครับ ชัดเจนสวยคมนะครับ ต่อมาด้วยนี่นะครับผม ซี เอ็น ซี Aluminum Hop Up Chamber นะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงนี่นะครับผม Hop เป็น Hop ซี เอ็น ซี นะครับผมพอเป็น Hop ซี เอ็น ซี เนี่ยความเสถียรมันก็จะไม่ได้ยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นยางก็จะไม่ได้เสียรูปมากนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปด้วยในส่วนของตัว ซี เอ็น ซี Upgrade Gearbox Set นะครับผม แล้วก็มี MOSFET มาให้ในเกียร์เลยนะครับผม Quick Change Spring สามารถที่จะเปลี่ยนสปริงของ เกียร์ได้โดยที่เราไม่ต้องขันในส่วนของสกรูออกมาทั้งหมดนะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสปริงแต่ยังไงก็ต้องถอดในส่วนของชุดเกียร์ถอดในส่วนของมอเตอร์แล้วยกชุดเกียร์ออกมาอยู่ดีนั่นเองนะครับอ้าว อ้าว นะครับทีมงานเตรียมมาให้ด้วยนะผมว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผม
ในส่วนของอัปเกรดก็จะเป็น body โลหะอัปเกรดเกียร์เลยนะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ MOSFET นะครับโหลดสายไฟมอเตอร์ high torque แรงขับสูงเปลี่ยนสปริงไวโดยที่ไม่ต้องแกะเกียร์ชุดเกียร์ ซี เอ็น ซี สิบแปดต่อหนึ่งเป็นเกียร์สำหรับ torque นะครับสามารถที่จะแต่งแรงเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมท่อรีด หกจุดศูนย์สามมิลจริงๆท่อเดิมก็เป็นท่อเดิมอยู่แล้ว หกจุดศูนย์สาม นะครับสูบฟันเหล็กจากโรงงานเหนียวและทน guide rod bearing นะครับผม
Guide rod bearing ช่วยอะไรช่วยในเรื่องของการลดแรงเค้นของสปริงพอลดแรงเค้นของสปริงปุ๊บมอเตอร์ก็ไม่ต้องทำงานสูงก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับ อี แอนด์ ซี หกศูนย์สาม นะผมก็จะเป็นนี่สไตล์นี้นะนะครับสไตล์นี้ชุดหน้าก็จะเป็นสไตล์ Daniel Defense นะครับ ตัวนี้ เก้า นิ้วนะ เดิมๆเนี่ยจะมาแบบนี้อ่าอันนี้ผมลองใส่ในส่วนของตัวชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาไม่ให้มันดูโล้นจนเกินไปก็คือในส่วนของตัวกิฟหน้า เอฟ เอ็ม เอ นะเพราะแล้วก็เพิ่มอ่า เอลเทค ห้าห้าแปด เข้าไปตัวหนึ่งนะครับผมแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ใส่ด้านหลังนะครับแบตเตอรี่ใส่ด้านหลังนะครับเสียงลื่นนุ่ม smooth เหมือนปืน อี เอ็น ซี ทุกๆรุ่น จะพูดทำไมนะเอ้ย ด้านท้ายเนี่ยผมใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งถามว่า เฮ้ยทำไมไม่ออก เฮ้ยทำไมไม่ออก เดี๋ยวจัดระบบนิดหน่อยนะครับอ่าออกมาแล้ว ในกล่องเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยจะมีส่วนของตัวปืนและ magazine high cap นะผมก็ประมาณ สามร้อย นัดนะ แบบปันลานด้านล่างนะครับอ่าแบตเตอรี่กับ charger เนี่ยเราจะต้องหาเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นขนาดที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้ ยี่สิบ ซี หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์อนะครับผมใส่ที่ด้านท้ายแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟเราอาจจะหาท่อนะครับเล็กๆนะครับท่อเล็กๆหรือยางยางยางมัดผมก็ได้ยางแดงก็ได้มัดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สายไฟมันแตก เพราะเดี๋ยวตอนที่เราถอดในส่วนของพานท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ถอดยากนั่นเอง ถอดยากด้วย แล้วก็ใส่ยากด้วยนะครับเข้าไปข่มขืนข่มขืนข่มขืนมากก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวสายไฟเนี่ยมันจะบี้กันเกินไปนะครับ ต้องใช้การเขย่านะครับ หรือการโคเละนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของพานท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์เข้ามานะครับ มันจะได้ไม่สุดนะ มันจะเหลือในส่วนของตัวช่วงของสายไฟอยู่นั่นเอง อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความเร็วกระสุนว่าเจ้าตัว หกศูนย์สาม เอส สาม เนี่ยนะครับ ความเร็วกระสุนอยู่ที่เท่าไหร่อ้าวนะครับ กลับมาแล้วนะครับผมเครื่องวัดเรานะครับ ไม่ได้ใช้งานอยู่นานเลยนะครับ โอ้นะครับ นัดเดียวรู้ผลนะครับ เดี๋ยวกล้องไม่เห็นนะครับ โอ้กระสุนแตกกระจาย สี่ร้อยสิบหก นะครับ สี่ร้อยสิบหก เดี๋ยวผมจะลองยิงรูแล้วอ่านค่าให้นะครับผมนะครับ สี่ร้อยสิบหกจุดเก้า นะครับ สี่ร้อ สิบห้าจุดกว่านะครับผม นะครับอ้าวนะครับ rate กระสุนด้วยแบต ยี่สิบสี่ นะครับผมก็คือออกที่ประมาณ สิบเก้า นัดต่อวิ ความเร็วก็ประมาณ สี่ร้อยสิบหก สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบหก ประมาณนี้ สี่ร้อยสิบเก้า นะครับผมก็ถือว่า เป็นความเร็วมาตรฐานของ E แอนด์ ซี เลยนะครับผมเป็นความเร็วมาตรฐานนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม โดยรวมแล้วสิ่งที่ได้ในตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องของตัวชุดเกียร์แต่งนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของชุดแต่งภายนอกนะครับผมเราก็สามารถที่จะ ไปปรับได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับ ไม่ออก นะครับไม่ออก เฮ้ย ตกใจนะครับผม ที่ไม่ออกเนี่ยเพราะว่า นะครับเราไม่ได้ปั่นลานนะกระสุนมันไม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีค้างลานอยู่นัดหนึ่ง เข้ากล่องพอดี <laughs> โอเคนะครับ ยิงลื่นดีมากเลยนะครับผมสำหรับรีวิวนี้นะครับผมก็ พาทุกคนมารู้จักกับตัว เอส สาม ของ E แอนด์ ซี หกศูนย์สาม นั่นเองนะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถทักเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อของเราได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube ของ The One มาโดยตลอดขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ